สวัสดีครับเพื่อนๆ และแล้วเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับไลน์เกมเศรษฐี วันนี้ผมจะมาลุยลีกให้ดูกันอีกแล้วนะ คือผมเริ่มผมชนะห้าตาแล้วนะ แล้วก็ยังไม่แพ้สักตาเลย แล้วก็ ก็เลยเริ่มมาอัด เพราะว่าถ้าเล่นตาที่หนึ่งถึงตาที่ห้ามันคลิปมันค่อนข้างที่จะยาวเนาะ อ่า ก็เลยมาอัดตั้งแต่ตาที่ห้าไปนะ ถ้าแบบเออแพ้ชนะอะไรยังไงเรามาดูกันเลย ตานี้เราได้มาเจอกับยอมรานะ จี้ที่เราใช้ก็มีหมวกดิชาร์จ มีรองเท้าย้าย dimension แล้วก็อ่า การ์ดเชิญกับดัก แล้วก็สุดท้ายเป็น เขาเรียกว่าอะไร โดดก๊อปปี้ราชาที่ถูกเนรเทศนะ อ่าติดคุกเหรอ ดับเบิลสิบสอง สาเหตุที่ผมใช้โดนราชาที่ถูกเนรเทศอ่ะ ก็เออเอากันวาร์ปสายนี้นี่แหละ ด่านนี้แหละ แล้วก็ ทำไม ที่ผมใช้กับดัก เพราะอะไรรู้ไหม ก็เพราะว่า กับดักเนี่ย ตรงนี้ก่อน ที่ผมที่ผมใช้กับดักก็เพราะว่า อ่าเห็นไหมในกรณีที่เราจะเจอหลุมดำแบบเนี้ย คือเราสร้างหลุมดำไม่ได้นะ ถ้าเป็นบัตรเชิญหลุมดำอย่างเงี้ย แต่มันไม่ใช่กับ กับดัก spy ไงทุกคน เออ ผมก็เลยเอากับดัก spy มา มาทดแทน เพราะว่าช่วงนี้ ตั้งแต่อีเวนท์ที่เขาปิด ไอตัวบัตรเชิญของเขาตัวเนี้ย คือหลุมดำแทบจะอยู่ไม่ได้เลยนะ บัตรเชิญหลุมดำอย่างเงี้ย เพราะเหตุนี้เลยเราเลยจึง เดี๋ยวนะ เราเลยจึงต้องมีบัตรเชิญ กับดักมาทดแทน ดูสักทีเถอะ บัตรเชิญออกไหม บัตรเชิญ บัตรเชิญ โอเค โดน แล้วก็ส่วนไอ้ตัวเนี้ยมันเอาไว้ ทำลาย เอฟเฟกต์ป้องกันผลกระทบนะ มาดูว่าเขาจะวาร์ปยังไง วาร์ปไม่ได้แน่ มันไม่ถึงสิบสองช่อง น่าจะออกปล่อยให้โดนอ่าโอเค ขอบคุณ เขาก็น้ำใจนักกีฬานะคนเนี้ย เขาก็ อย่างนั้นแหละ เออ เราก็มาถึงตาที่หกจนได้นะ คือมันเป็นเพราะว่าอะไรที่จริงอะยอมราเก่งมากนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาได้ทอยเป็นคนแรกก็เลยเสียเปรียบไง โอเค ตอนนี้เรามาดูกันว่าเราจะเจอกับใครต่อ ส่วนใหญ่ที่ผมเล่นมาก็เจอแต่ยอมรานะ แล้วก็มีเจออยู่วินเทอร์ตาหนึ่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ เจออนุบิตตัวหนึ่ง เออตาหนึ่ง เป็นผู้พิพากษานะ ใช่ตัวเดิมไหมเนี่ย ไม่น่าจะไม่ใช่ เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้เป็นตำนานหรือเปล่า โอเค ตานี้มีการวิกด้วยนะ ไม่ใช่มีการวิกหรือการวาร์ป ซึ่งนางได้เล่นก่อนก็ เราก็ต้องฉวยโอกาสให้มันได้เยอะที่สุดอะ เท่าที่เราจะทำได้ แต่ถ้านางเปิดวาล์วน้ำก็อันตรายเหมือนกัน นั่น เออ เปิดวาล์วน้ำลายนี้ก็ถือว่ายังดีอยู่นะ ติดคุกไหม ยังยังนึกว่าจะติดคุกแล้ว เบิ้ลเก่งด้วยตัวนี้ ยังไง พื้นที่ยมโลกร้อยเปอร์เซ็นต์นะเนี่ย พุทธ ทีนี้เรา ต้องเบิ้ลสิบสองให้ได้นะ โอ้โห เบิ้ลสิบสองมาได้ก็ซวยมาแล้วทีนี้ อ่า ถือว่าเราเรายังพอมีโอกาสอยู่นะทุกคน เราไม่วาร์ปนะ เราจะเบิ้ล เบิ้ลสอง โอ้โห เหมือนเกมมันเริ่ม โอยเขาแล้วล่ะทุกคน แต่นี้เราชนะมาหลายตาแล้ว ภาวนาขอให้เขาอย่าเบิ้ลแค่นั้นพอ โอเค เบิ้ลได้ แต่ตาเนี้ยพอ ยัง ยังจะเบิ้ลอยู่ อย่าออก ถ้าเขาออกปุ๊บ เขาก็จะสามารถไอ้โดรนเขาย้ายมาหาเราได้นะ นั่นกูว่าแล้ว แล้วมันมีกักขังด้วยประเด็น มา เออส่งน้ำหน้ามันไม่ออกทุกคน อะไรอะ ทำไมมันช้าขนาดนั้น อ๋อ มันรอสร้างหลุมดำ มาดูว่าเขา เขามีอะไรบ้างนะ มีสุ่มค่าผ่านทางเหรอ อันนี้มันเป็น อ่า เซตมาตรฐานของหลุมดำอยู่แล้วนะ ใครที่มีออฟ เออ ใครที่มีหลุมดำก็ต้องมีออฟนี้นะ ยังไง จะเอาอะไร อ่า มันไม่ให้กูเบิ้ลด้วยประเด็น เราต้องเบิ้ลก่อนแต่แรก สี่ เอ็ม กระปุกเอาไปเถอะ เดี๋ยวก่อนนะ สิบเอ็ด อืม ซวยหมาแล้วทีนี้ มันทอยมาตกที่เราเนี่ยทุกคน แล้วแปลนยาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทีนี้ มันติดคุกหรือเปล่าเนี่ย เออ ส่งน้ำหน้ามัน เดี๋ยวก่อนนะ เราจะเบิ้ลสิบสองให้ได้ อืม อะไรวะ มันใกล้จะชนะแล้วเหรอ คือเมืองเรามันไม่ได้อยู่ใกล้ตรงนั้นเลยทุกคน มันก็เลยดูดมาไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ เราเบิ้ลต้องเบิ้ลอีกทีใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เมืองมีตั้งเยอะแยะแม่ง ตกเมืองเขา ทิ้งไปเลย ดูมันวาร์ปมาแล้วนี่ เออ มันวาร์ปไม่ได้เหรอ ตัดนางฟ้าไปเลยลูก โอเค มันกู้นะ มันน่าจะเบิ้ลสิบสองมาแหละ โอ้โห ถือว่าดวงดีมาก มันยอมไหม ไม่ยอมก็ต้องโดนนะ ยังไง คือที่จริงเราไม่อยากให้เขาวาร์ป เราไม่อยากให้เขาอ่าข้ามฝั่งเนี่ย เพราะว่าเขาจะได้การ์ดนางฟ้าหรือเปล่าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไปได้เราจะไม่ เราจะไม่ดูดเขาโดยตรง แต่เราจะเลือกเป็นบัตรเชิญมากกว่าอะไรแบบนี้นะทุกคน เลือกเป็นบัตรเชิญว่าเป็นรองเท้าย้าย ดิเมนชันมากกว่า เออแบบเนี้ยดีกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกถ้ามัน ถ้ามันวาร์ปข้ามตรงนี้มาปุ๊บ ก็คือซวยเราแล้ว โอเค แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้อย่างที่ผมบอกเลย ถ้าเกิดเขาข้ามมาปุ๊บ วนรอบมาอีกรอบเขาก็จะได้ เผลอๆเขาอาจจะได้การ์ด อ่า ส่วนลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ไม่ใช่ส่วนลดสิ ยกเว้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เออ เขาอาจจะได้ยกเว้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย โอเค ตอนนี้มาดูว่าเราจะเจอใคร ก็คงไม่พ้นยอมลาแล้วเนาะทุกคน คือก็ถือว่าตบไปหลายหลายยอมแล้วแล้วเหมือนกันนะอ๋อแต่นี่เจอวินเทอร์นะ คือทำไมตบยอมลาไปหลายคนเพราะว่ามันก็ดีเหมือนกันนะคือผมไม่ชอบ รู้สึกว่าแบบโคตรไม่ชอบเลยเพราะว่ามันทำร้ายเราอะ ตอนนั้นคือผม เสียทองไปเยอะมากเพราะนางตัวเดียวเสียเงินเสียทอง พูดเรื่องเดิมๆนะเนี่ยเพราะว่ามันเจ็บใจจริงๆ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันไม่มีการวาร์ปใช่ไหม โอเค เราพยายามสร้างแลนด์มาร์คให้ใกล้ๆกันไว้นะ สามไหม ออกห้าทีนี้ก็ลุ้นรองเท้าย้าย dimension อย่างเดียวทุกคน เอามาอยู่ตรงนี้นะปลอดภัยกว่า แล้วก็ ตรงนี้เลย อืมตรงไหนดีนะเอาตรงนี้ก็ได้เอา จะตรงนี้สิ ต้องระวังนานในนางจะสาบเรานะ อันตรายดูเนี่ย นางเบิ้ลสีมาแล้ว คิดว่าน่าจะไปตรงปลายสุดตรงนี้แหละ สำนักงานโทรศัพท์เนี่ยแล้วเราก็จะเบิ้ลสิบสอง อ่าบัตรเชิญนางออกแล้วแต่นางไปไม่ได้เพราะว่า เรามีอันนี้อยู่ เราใส่กับดักไว้ อ่าโลดโดนทำลายไปหนึ่งสเต็ป ทีนี้ถ้าโดนกลับหลังเราก็ซวยเลยนะ นั่น โอเค ถือว่าถือว่าไม่โดน จะเปิดวาล์วน้ำไหมล่ะ ไม่ออกนะบอกเลย ฉันว่าแล้วฉันบอกว่ามันไม่ออกมันก็คือไม่ออก คือที่จริงมันหลุดมือนิดนึงนะโทรศัพท์คว่ำต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวนะ นางจะเบิ้ลสิบสอง นี่ดักมันตรงนี้ทุกคน อืมมาตรงนี้ก่อนตรงนี้น่าจะปลอดภัยที่สุดแล้ว อ่าทีนี้เราอาจจะวิกก็ได้นะ คือ มันคิดอะไรไม่ได้คือเราขอวิกก่อนก็ได้ โอเคนางก็ป้องกันตัวเองเหมือนกันนะ ทีนี้เตรียมตัวโดนสาปได้เลย อ่าเรายังไม่โดนนะ ห้า เราจะไปทำลายเอฟเฟกต์ผลกระทบนางก่อนทุกคน โอ้โหไม่ออก ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง โหแม่งโคตรใจร้ายอ่ะ โดนเต็มๆเลยทีนี้ หายนะ โดนขังด้วยไหมนั่น อืมถ้ามีทาสีละมึงเอ้ย ตายแหแน่ ไปอยากไปไหนก็ไป มีโล่อยู่นะทีนี้ โล่คงเป็นง่อยอีกโอ้โห โล่เป็นอะไรเนี่ย ไปเลยคอกอะมึงยังยังยังนึกว่าจะโดน เนี่ยเพิ่งมาออกอะไรตอนนี้เนี่ย อ๋อเอาที่สบายใจ บนสิบสองไป จำเป็นต้องกู้นะทุกคน หกให้ได้ กูไม่ให้มึงเบิ้ลสิบสอง กูบอกแค่นี้แหละ เชิญมาหนึ่งสเต็ป นั่นยังเสียงนะ มานี่ มันไม่โดนไอเอฟเฟกต์ผลกระทบอะมันไม่โดนมันอวยมันอยู่ ก็ไม่ต้องไปกลัวเพราะเมืองมันไม่มีแถวนั้น ยังไงมันก็ดูเราไม่ถึง เราจะ เบิ้ลสองไปก่อน ดูดมา ดูดไม่เข้าก็เชิญอีกรอบ เบิ้ลสิบ อ่าสวยเบิ้ลเบิ้ล เชิญมาอีกไหม เชิญ โอ้ยมันผูดได้ยังไงเนี่ย อย่าไปกลัวมันทุกคน สาม เอาจนกว่ามันจะตายหา เดี๋ยวก่อนนะ โอเคตรงนี้ถูกแล้ว ทีนี้เชิญแม่งเลย โอ้โหบัตรเชิญร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ออก หนักหน่วงเอาเรื่องนะแต่เนี้ย เราจะถูกขังไหม เรากู้ไปหนึ่งแต่แล้วยังไงมันก็ไม่ได้แล้วนะ เมืองนางโอ้โห ตายหาแล้วทีนี้ แพ้ให้กับวินเทอร์โอ้โหแม่งโคตรเจ็บใจ ตัวเดิมไหมเนี่ย ขอดูก่อนว่าตัวเดิมไหมตัวเดิมทุกคนไอ้ท็อปเดี๋ยวมึงเจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยว แต่อันนี้แหละต้องมีสติ เมื่อกี้เราไม่ได้ไม่มีสตินะเพียงแต่แบบมันไม่ออกจริงๆไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มาเลยไอ้ท็อป เจอมึงเจอกู อยากทำอะไรก็เชิญ ผุดหน่อยลูก มันผุดไหมผุดนะแต่มันไปผุดอีกที่หนึ่ง วาร์ปมาสิ อ่าวาร์ปจริงๆด้วยนะ มันเชิญก็ไม่มีประโยชน์หรอก ทีนี้มันคืออะไรเนี่ย ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่นะไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยทีนี้ อืม ได้ได้ได้ ไม่วาร์ปแล้วนะ ออกแต่ลายนี้เลยทุกคนที่นี้ ยังไงมันก็ได้การ์ดร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วคือแบบ เออให้มัน วนมาเลย อ่ะตรงนี้ก็ได้อ่ะ อ่ะตรงนี้ก่อน ดู บนสองให้ได้ ทีนี้แหละมึงเอ้ย ยังไง การ์ดร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม เราเบิ้ลเกินหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหแม่งเอ้ยเพิ่งมารู้ตัวเบิ้ลเบิ้ลแบบผมเบิ้ลเกินอ่ะทุกคนเสียดายมากไม่อะ มันเบิ้ลไหมเมื่อกี้อะ เบิ้ล กูซวยมาแล้วทีนี้ อ่ามันตกเหมือนกันทุกคน แต่มันสาบเราใช่ไหม อืมมันก็จะต้องทอยเหมือนกัน อืมส่งน้ำหน้ามัน ทีนี้แหละเราโจมตีอย่างเดียวนะเราเบิ้ลสองไป โจมตีอย่างเดียวทีนี้ ดูดหนึ่งเชิญไหม บัตรเชิญร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูดมาอีก อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเป็นเมืองเราอยู่นะ เราเบิ้ลหนึ่งครั้งใช่ไหม โอ้โหทีนี้มันไม่เบิ้ลเหรอ เมื่อกี้เราทอยแล้วนะ วาร์ปอีกไหม โอเคเดี๋ยวก่อนนะ มาตรงนี้ทุกคนอันตราย ดู เชิญไหม ทีนี้ก็หายนะแล้ว อ่า ต้อง อันนี้มันดีอย่างหนึ่งนะ โดรน เนี่ย ไอ้โดรนการขโมยเนี่ย ขโมยบัฟเนี่ยถือว่าโหดอยู่นะทุกคน ผมรู้สึก ผมรู้สึกได้ว่ามันโหดจริงๆ แต่เราไม่มีไงประเด็น โอ้โห แม่ง อีกแล้วเหรอ มันทำลายอันนี้ด้วยไม่ใช่ไหม ใช่ไหม ทำลายเต่าเราด้วย ถ้า ถ้าแบบดูไม่ผิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่าทอยห้านะมึง มันทอยห้าแหละ แต่มันไม่ออก สมหน้ามัน บัตรเชิญเหรอ มาสิ อย่าขัง กู้แม่งเลยทุกคน มัน โอ้ย มันหัวเราะใส่ทุกคน เจ็บใจมาก เอ้ยเว้ย อย่าเจอไอ้ท็อป ไอ้ท็อป ใครก็ได้แก้แค้นให้ทีทุกคน แก้แค้นให้หน่อย ไอ้ท็อปอ่ะ มันหัวเราะใส่ ผมว่ามันเป็น จี เอ็ม แน่เลย อีห่าเอ้ย เจอตัวกากแล้วทีนี้ แต่ก็ช่างมันเถอะ มันอาจจะไม่กากจริงๆก็ได้ดูจากเซตของมันก็ไม่ได้กากนะ หากแต่มันเป็นเกต้าแบบเช่าไง เปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่าเฉยๆ โอเค เราต้องสู้นะ เพราะว่าถ้าเราแพ้ครั้งนี้เราไม่มีโอกาสชนะแล้ว แพ้ครั้งนี้ปุ๊บคือจบเลย ต้องเริ่มลีกใหม่ ไอ้ท็อป จำหน้าไอ้ท็อปไว้ทุกคน มันเอาแค่วินเทอร์นะเนี่ย แล้วโดรนมันเป็นอะไรไม่ผุดเลยเหรอ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ที่จริงเรามี dark โดรนนะ คือ มันมี dark โดรนก๊อปปี้ราชานะ แต่ว่ามันไม่มีตานางฟ้า ผมก็เลยเอาไอ้ตัวนี้มาเฉยๆ เอา วาร์ปไหมล่ะ ไม่กล้าวาร์ป ก็ได้ที่เดิมนั่นแหละ ถ้าแบบเนี้ย เราจะเบิ้ลสิบสองไหม หรือว่าเราจะเบิ้ลสี่ทุกคน เดี๋ยวเราอย่าเสี่ยงเนาะยังไงมันเป็นตาสุดท้ายแล้วอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ เอาให้มันชัวร์ๆดีกว่า แล้วมันเป็นอะไรคือมันไม่ออกอะไรเลยนะ ตัดไหมเอออย่างน้อยก็ตัดไว้ เดี๋ยวก่อน เบิ้ลสองไปทีนี้ ทำไมเบิ้ลสองมันออกสี่อ่ะ ฉันไม่เข้าใจเลย คือตั้งใจจะไปลงตรงนั้นนะเพราะว่าถ้าเนื่องถ้าไอ้ตัวนี้มันทอยได้ มันทอยตรงที่ว่างเออตรงพื้นที่พิเศษแล้วมันก็จะอันนี้เราอีกเนาะ ยิ่งที่สำคัญมันมีบัตรเชิญมันมีเขาเรียกว่าอะไร มันมีหลุมอะมันมีเออมันมีปืนกักขังเออไม่ใช่ไม่ใช่หลุมปืนมันมีกักขังด้วย มันไม่อยากเสี่ยง โอ้โหทีนี้แหละ ดูดูถูกเขาไว้ มาซี่มาซี่ ถ้ามันถอยห้านะหนึ่งสองสามสี่ห้า โอ้ยสามถือว่ายังดีอยู่นะ โอ้โหทีนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าจะยังยังทุกคนยัง แต่รองเท้าไม่รู้เหมือนกัน อย่าตัดนางฟ้านะลูก กูแม่ง คือจะเอาปัญญาอะไรไปสู้กับเขาเนี่ยดูซิดูถูกเขาเอาไว้เยอะ ดู <laughs> อยากจะร้องไห้ทุกคน ดู